สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่ หาดสมิหลาหรือที่หลายท่านเรียกว่าแหลมสมิหลานะครับ ด้านตรงหน้านั้นก็คือเกาะหนูและเกาะแมว นะครับ มองให้เป็นเกาะหนูเกาะแมวกันแล้วกันนะครับ ทางทิศตะวันตกก็จะเป็นแหลมสน นะครับ วันนี้อากาศดีมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะเลยนะครับ ส่วนมากที่ชายหาดนี้จะมีเปลือกหอยเล็กๆนะครับติด ขึ้นมากับน้ำซัดขึ้นมาอยู่ ปะปนกับทรายนะครับ เป็นเปลือกหอยเล็กๆ แหลมสมิหลาเป็นแหลมที่มีชื่อเสียงของภาคใต้อีกแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดสงขลา อยู่ที่ตัวเมืองสงขลาเลยนะครับถ้าท่านสนใจมาเที่ยวได้ตลอดเวลาเลยนะครับ ครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ